สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอดไนน์ Channel เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าว ฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้าบุหลันได้มีการโพสต์ข้อความลงในชุมชนช่อง YouTube โดยได้มีการโพสต์ข้อความที่ว่า เสพข่าวให้มีสติและไตร่ตรอง โดยมีเพจเพจหนึ่งที่ได้มีการอ้างว่า พี่สาวขึ้นให้ปากคำต่อศาล พร้อมเอ่ยชื่อด้วยว่าใครอุ้มน้องไป ทั้งที่เห็นเห็น แต่ใครจะกล้าเอ่ยอ้างได้กับคนบ้าพลังขนาดนั้น ซึ่งข่าวนี้เป็นข่าวเท็จ ป้าบุหลันจึงได้มีการโพสต์ข้อความที่ว่า เรียนสมาชิกเสพข่าวให้ใช้สติไตร่ตรองก่อนจะเชื่อและกระจายข่าวต่อ ข่าวตามภาพเป็นเท็จ เพราะสดิ้งยังไม่ได้ขึ้นเบิกความ เนื่องจากยังซักค้านปากแม่สาไม่จบในครึ่งเช้า ต้องต่อครึ่งบ่าย 2. ให้คิดง่ายๆนะคะ ว่าถ้าสดิ้งเห็นจริงๆ ต้องให้การกับตำรวจไปแล้ว และหมายจับคงไม่ต้องมารอเป็นปี ถึงจะออกได้ จะเชื่อใคร ระหว่างเพจหมุ่นเฟซบุ๊กกับผบ.ตร.ที่แถลงว่า คดีนี้ซับซ้อน เพราะไม่มีประจักษ์พยานเห็นการก่อเหตุ ฝากไว้ด้วยค่ะ ให้ใช้ตรรกะ ใช้ข้อกฎหมายมาคิด ถ้ามีคนเห็นจำเลยที่หนึ่งอุ้มไปจริงๆ มันคงไม่ต้องเอาซินโคตรอนมาตรวจจับหรอก จบไปนานแล้ว หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า เห็นด้วยครับป้ายาน ถ้าน้องสดิ้งเห็นจริง ให้การกับตำรวจไปนานแล้ว ไม่เงียบแน่นอน เนี่ยนะศาลเพิ่งเตือนมาหยกๆ ผ่านทีมทนายจำเลย เรื่องการมโนข่าวนำเสนอของยูทูบเบอร์ฝั่งจำเลย ไม่ทันไรเอาล่ะ หนูต้องกราบขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ป้ายานที่รัก หนูผิดเอง ที่เสาะข่าวมาจากช่องพันธมิตรช่องหนึ่งค่ะ หนูขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียว และจะไม่ขอข้องเกี่ยวกับช่องนั้น ช่องนั้นอีกต่อไป ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด กระซิกกระซิก ป้าบุหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า หลายๆช่องฟังได้แต่ต้องเอาอีกหลายๆอย่างมาประกอบค่ะ ป้ามองว่าจะสร้างความน่าเชื่อถือเราน่าจะมองอย่างตรงๆและมีความเข้าใจในข้อกฎหมายบ้าง ทนายฝั่งจำเลยให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวานเรื่องการวิเคราะห์ข่าวหรือการโพสต์ให้ระวังอย่าสร้างกระแส หรือสร้างข้อมูลที่เป็นเท็จหรือไม่มีข้อมูลเพราะเรื่องมันอยู่ในชั้นศาลเพราะจะทำให้รูปคดีเสียหายแน่นอนแหละมันมีผลเสียต่อฝ่ายจำเลยเต็มๆเพราะเวลาโดนสอบปากคำมันตรงกันข้ามกับฝ่ายจำเลยประโคมข่าวและเป็นการหมิ่นศาลหมิ่นท่านอัยการช่องนี้ที่ป้ายานเอามาแขวนเนี่ย หมิ่นศาลและพรบคอมนะ ป้าบุหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า ดิฉันไม่ได้เอาเรื่องในศาลมาเขียนมาวิเคราะห์แต่วิเคราะห์คาดคะเนจากความคิดของตัวเองถ้าคิดว่าหมิ่นศาล ก็ให้ทนายคุณไปดำเนินการสิคะ ที่ฝ่ายจำเลยนั่งด่าฝ่ายโจทก์อยู่คมๆไม่หมิ่นใครเนาะ แล้วโพสต์นี้ อีฉันหมิ่นศาลตรงไหนไม่ทราบแต่ชี้ให้เห็นว่าข่าวบางข่าวมันเป็นเท็จให้ไตร่ตรองให้ดี ดิฉันไม่ได้หมายถึงคุณบุหลันค่ะดิฉันหมายถึงคนที่คุณเอามาโพสต์ค่ะขอบคุณที่ทำให้คุณเข้าใจผิดเราเองที่พิมพ์ไม่ชัดเจนเราอยู่ข้างฝ่ายโจทก์และติดตามช่องคุณค่ะ น้องสดิ้งไปศาลกับน้าแต่ตอนเช้า YouTube เลยมโนเอาเองว่าขึ้นศาล น้องมานอนกับแม่ที่โรงแรมพรุ่งนี้ขึ้นศาลค่ะ แล้วคำพูดที่ว่าไม่เอาไม่พูดดีกว่าพอจะตีความเป็นอย่างไรได้บ้างคะ ป้าบุหลันได้ตอบกลับว่า ในการสัมภาษณ์ของช่องไทยรัฐตอนต้นๆใช่ไหม อันนั้นต้องด่านักข่าวเอาไมค์ไปจ่อเด็กแบบนั้นได้ยังไงต้องเข้าใจสภาพเหตุการณ์ในชนบทมีคดีทุกคน ซุบซิบจับกลุ่มวิจารณ์สงสัยไปหมดในระยะต้นๆเด็กก็น่าจะได้ยินแล้วเด็กโตระดับที่คิดตามสงสัยตามมีกลุ่มสังคมที่ซุบซิบกันได้ตามแบบผู้ใหญ่ ต้องลองนึกย้อนเราตอนเด็กๆเวลาได้ยินเรื่องผู้ใหญ่ซุบซิบเราก็สงสัยตามเชื่อตาม มุนีมันบอกว่าผลชันสูตรว่าเส้นผมไม่ถูกตัดบอกวินวินทั้งสองฝ่ายงง ป้าบุหลันได้ตอบกลับว่า มุนีมองนิติวิทยาศาสตร์ยังไม่กระจ่าง ทำเพื่ออะไรจะบิดข่าวทำสากทำไมเพื่อยอดวิว ถ้าไม่จริงก็อย่าไปใส่ร้ายเขาเลยมันบาปถึงไม่ชอบก็ไม่ควรทำ ป้าบุหลันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ถ้าหมายถึงโพสต์นี้อีฉันไม่ได้ใส่ร้ายใครนะคะแต่ชักชวนให้สมาชิกหนักแน่นและพิจารณาดีๆก่อนที่จะเชื่อตามข่าวบางข่าว อย่างนี้เขาเรียกเอาข้อความอันเป็นเท็จลงในสื่อหรือเปล่าครับ ป้าบุหลันได้ตอบกลับว่า ยังขาดองค์ประกอบค่ะคือยังไม่มีใครเสียหายอย่างเป็นแบบทางการคือละไว้ในฐานที่เข้าใจ ไม่ได้ระบุว่าใครคดีไหนอย่างไร ยังถือว่าเลื่อนลอย ผมไม่เคยเชื่อข่าวฝั่งมันเลยเราดูตามความจริง FC จำเลยโอนค่าทนายด่วน พวกหิวแสงมีเยอะปล่อยข่าวเท็จมัวซัว